สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ อ้ายอ้าย จอดรถข้างทางให้น้องแน่เงียวสิแตก <laughs> อันนี้คืออาการของผู้หญิงส่วนมากนะครับ ไอ้อั้นบ่อยู่ปิดบ่อยู่กระปิดกระปอย <laughs> บ่ต้องกังวลเรื่องฉี่เรื่องเงียวอีกต่อไปเลยพี่น้องนะบ่ว่าสิว่าฉี่กระปิดกระปอยเงียวติดติดขัดขัดเงียวบ่ออกเงียวบ่สุดเงียวมีกลิ่นเหม็นเกี้ยวเงียวมีฟองมาไปเก็บสมุนไพรพร้อมๆกับอีสานบ่เจ้าโลดเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้องนะแบบเห็นผลได้ผลการันตีป่าหญ้าคาครับเนี่ยหญ้าคาดอกก็สิเป็นจังซี่นะครับนี่คือดอกหญ้าคานะครับสิขุดเอาหากมันก่อนนะครับนี่คือต้นหญ้าคานะครับเฮาสิดึงเอาหากมันเลยขุดไว้เรียบร้อยนะครับดึงเลยบุย นี่หากหญ้าคานะครับ นี่คือหากหญ้าคานะครับนี่ขุดมาได้นี่คือต้นหญ้าแห้วหมูนะครับอันนี้ดอกมันนะครับนี่ เบิ่งชัดๆนะครับต้นหญ้าแห้วหมู เบิ่งอีกทีนะครับต้นหญ้าแห้วหมูนะครับลักษณะลำต้นก็สิเป็นจังซี่นะครับใบนี่ครับใบก็เป็นเลี้ยวๆจังซี่นะครับ นี่แหละนะครับปัจที่นี่สิขุดเอาก้อนอยู่บ่ลึกนะพี่น้องนะอยู่ตื้นๆอยู่เลาะผิวดินนี่แหละนะครับ ก็สิงัดออกมาจังซี่นะครับเฮาสิเอาหัวมัน เอาหัวหญ้าแห้วหมูนะครับ หัวก็สิเป็นนี่ ดำๆนะครับ ลักษณะนี่เลย หัวหญ้าแห้วหมูนะครับด้านไหนก็สิเป็นขาวๆซื่อๆนะครับเนี่ย ก็สิจังซี่เลยนะครับสิหักให้เบิ่งเด้อ เปาะนี่ก็สิเป็นจังซี่นะครับนี่คือ หัวรากหัวหญ้าแห้วหมูรู้กันแล้วต้นหญ้าคาต้นหญ้าแห้วหมูบัดที่นี่เฮา ฟังวิธีเฮ็ดวิธีกินได้เลยนะครับผู้ใดเป็นเกี่ยวกับระบบปัสสาวะตามที่ว่ามาไปหามาแล้วก็เฮ็ดกินได้เด้อ เพราะว่าหาบ่ยากนะพี่น้องอยู่น้ำทงน้ำทาบ้านเฮามีเบิดนะพี่น้องนะนี่คือต้นหญ้าคานี่คือต้นหญ้าแห้วหมูนี่หัวหญ้าแห้วหมูนะครับนี่รากหญ้าคาเราจะเอาแต่รากกับหัวนะครับเราสองอย่างนี้นะครับ หามาแล้วบ่ <laughs> หัวหญ้าแห้วหมูนะครับเราก็หากหญ้าคาเอาโดยประมาณท่อๆกันนะครับอันนี้ก็สิได้ประมาณจาก2หม้อนะครับจังซี่นะครับแบ่งกันคนละครึ่งปัจที่นี่เขาเอาไปต้มน้ำ โดยที่เขาถ้าต้มให้มันดีก็ต้องทุบหัวมันให้มันแตกจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อทุบแล้วก็จังต้มนะครับอันนี้ได้ทั้งสดได้ทั้งแห้งนะครับต้มกับประมาณจะให้มันเดือดพู้นแหละนะจนกว่ามันสิออกตัวยาลืมบอกไปว่าต้องล้างให้สะอาดก่อนเด้อ เดี๋ยวสิว่า เดี๋ยวสิเม้นมาด่ากันดอกว่า <laughs> นี่ถ้าต้มแล้ว ต้มจนจืดนะพี่น้อง ต้มได้จนจืดพู้นแหละนะครับ แล้วถ้าเฮาเฮ็ดไว้หลายก็ได้ โดยที่เฮาต้มหลายๆ แล้วเฮาก็กรอกใส่ขวด แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ กินได้ตลอดนะครับ อันนี้ง่ายๆ แต่ว่าหายอีหลีนะครับ ไอ้พวกตามที่ว่ามานั่น <laughs> อันนี้สูตรนี้การันตีอีหลีนะครับ ด้วยภูมิปัญญาบ้านเฮา มันดีอะ ดีอะ <laughs> ดีอีหลีนะครับ การกินกับกินประมาณครึ่งแก้ว แก้วกินน้ำบ้านเฮานะพี่น้องนะ แก้ว ครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็กินก่อนอาหารจักสามเที่ยนะครับ เช้า เที่ยง เย็น สามครั้งต่อวันนะครับ ก่อนอาหารประมาณจัก 3-4 มื้อนะพี่น้อง รู้เลยว่าดีขึ้นแน่นอน ไอ้เรื่องพวกเยี่ยวอั้นบ่อยู่ ฉี่เหม็นจั่งใดนั่นน่ะนะครับ อันนี้ก็สิเริ่มดีขึ้น เห็นผลได้ทันทีนะครับ ตามที่ว่ามาเรื่องระบบปัสสาวะทั้งหลายแหละ บอกได้เลยว่าสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านของเฮานี่ มันดีจริง สวัสดีครับ